กิจกรรมกันนะครับเพื่อให้ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ทำกิจกรรมร่วมกันสวัสดีทั้งสามท่านนะครับ ลำดับแรกผมเรียนถามท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับถึงความพร้อมของจังหวัดเชียงใหม่ในการที่จะเป็นจังหวัดสำหรับสาวงามผู้เข้าประกวดนางสาวไทยได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เป็นจังหวัดที่จะประกวดในรอบตัดสินรอบสุดท้ายด้วยครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบคุณท่านนายกสมาคมศิษย์เก่านักเรียนวชิราวุธนะครับที่ได้เลือก ทั้งสามจังหวัดคือเชียงใหม่ลำพูนและก็ลำปางเป็นสถานที่เก็บตัวนางสาวไทยและก็ ไปจัดตัดสินรอบ สุดท้าย
ครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งปีนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่ ก็ถือว่า มีความพร้อมในการที่จะจัด ในรอบการดำเนินการครั้งนี้นะครับจังหวัดของเรา ก็มีการเตรียมการตั้งมีการจัดประชุมการที่จะรองรับสาวงามทั้งสามสิบสาวงาม ก่อนแรกก็จะขออนุญาตกันว่า เมืองเชียงใหม่ อดีตนั้นก็เจ็ดร้อยยี่สิบ ห้าปี ก็เป็นเมืองที่หัวเมือง และก็มีวัฒนธรรมประเพณีหลายอย่าง มีโบราณสถานโบราณวัตถุแล้วก็มีความหลากหลายทั้ง ด้านอาหารด้าน การแต่งกายด้านประเพณีต่างๆทุกอย่างเลยครับ
ศิลปะวัฒนธรรมเยอะเลยนะครับ
เป็นจองจองไว้เฉยๆครับ
อันนี้คือสิ่งที่เชียงใหม่เจริญเติบโตมาในอดีต
ทีมงานจองที่ไว้
แต่ปัจจุบันนี้เชียงใหม่
เก็บไปเลยครับ
มีความพร้อมหลายอย่างนะครับทั้งการเดินทางเข้าเชียงใหม่ก็สนามบินก็สะดวก ครับทางรถยนต์ก็สะดวกทางรถไฟก็สะดวก จุดที่น่าเป็นห่วงที่นักท่องเที่ยวหรือประชาชนทั่วไปหลังจากสถานการณ์โควิดของเราจังหวัดของเราปลอดการที่จะไม่มี ผู้ติดเชื้อหรือการรับเชื้ออยู่หนึ่งร้อยแปดสิบวันเรานับเป็นวันแล้วก็ไม่มีการ มั่นใจในสิ่งนี้ว่าเรามีการคัดกรองแล้วก็สามารถที่จะเป็นเมืองต้อนรับทุกๆท่านในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่สาวงามจะไปเก็บตัวและไปส่งเสริมด้านอารยธรรมของเรานี้เรามีสถานที่หลายๆแห่งจากที่ ได้แสดงในโซเชียลต่างๆแล้วเราก็มีความพร้อมถือว่า อนุรักษ์ การสักการะอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ของเราที่เป็น โบราณตำแหน่งหนึ่ง เป็นสิ่งที่ทุกท่านเข้าเมืองเชียงใหม่แล้วต้องไป คำขวัญของเมืองเชียงใหม่ถ้าจะบอกให้ท่านก็จะรู้เลยว่าเราจะไปได้หมดตามที่สาวงามเตรียมไว้ก็คือ ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุพภาชาติล้วมนางตางามล้ำค่านครพิงค์ สิ่งนี้ทั้งสี่ประโยคนี้จะอยู่ที่สาวงามไปทุกแห่งนะครับที่เราเตรียมไว้ก็คืออนุสาวรีย์สามกษัตริย์ไหว้พระสิงห์ ในเมืองของสิงห์ของเมืองเชียงใหม่ขึ้นไปกราบองค์พระธาตุดอยสุเทพ หลังจากนั้นเราก็มายืนชม ดอกไม้ที่สวนศิริกิติ์ที่อำเภอแม่ริม แล้วก็ไป ดู ผลผลิตทางหัตถกรรมงานขึ้นชื่อของเมืองสันกำแพง สิ่งที่เตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวจะตามรอยของสาวงามไปอีกหลายๆที่ทั้งสถานที่พัก สถานที่กินสถานที่อยู่ต่างๆนั้นอำนวยความสะดวกให้หมดทุกอย่างอันนี้คือความพร้อมของเมืองเชียงใหม่อยู่แล้วนะครับผมนับว่าถ้าเราจัดกิจกรรมที่เมืองเชียงใหม่แล้วเศรษฐกิจของเมืองเชียงใหม่ความรับรู้ของเมืองเชียงใหม่นั้นโตอยู่แล้ว สิ่งที่จะตามมาคือเมืองลำพูนกับเมืองลำปางที่จะได้ไปเชื่อมโยงทั้งการท่องเที่ยวในอารยธรรมล้านนาก็ดี การดำเนินการสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องถือว่าทั้งสามจังหวัดนี้เตรียมความพร้อมรองรับเหมือนกันนะครับผมขออนุญาตว่าเราพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพรับแขกบ้านแขกเมืองในการที่จัดงาน นางสาวไทยที่เชียงใหม่ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับถึงความพร้อมตั้งแต่ทำกิจกรรมไปจนถึงรอบสุดท้ายในวันที่ สิบสาม ธันวาคมด้วยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าตอนนี้เชียงใหม่พร้อมเต็มที่เลยนะครับอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความพร้อมไม่แพ้กันก็คือลำพูนนะครับท่านจักริดเอกชวนครับเป็นยังไงบ้างครับถึงการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับผู้เข้าประกวดนางสาวไทยครับ
ก็เรียนท่านนายกนะครับ ท่านผู้บริหารกองประกวดแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ครับในส่วนของจังหวัดลำพูนตอนนี้มีความพร้อมเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับจังหวัดลำพูนก็เป็นจังหวัดในกลุ่มล้านนานะครับก็อยู่เชื่อมกับทางเชียงใหม่และก็ลำปางขณะนี้เราก็เตรียมความพร้อมนะครับประชุมคณะกรรมการดำเนินงานจัด เก็บตัวนะครับผู้เข้าประกวดอย่างเต็มที่นะครับ ในส่วนของจังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับประเพณีนะครับวิถีชีวิตนะครับมีหลากหลายมีธรรมชาตินะครับมีสิ่งต่างๆมากมายจังหวัดลำพูนมี กิจกรรมการท่องเที่ยวก็หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในการจัดการเก็บตัวครั้งนี้เนี่ยได้นำเสนอในเรื่องของเส้นทางรถไฟนะครับจากเชียงใหม่ลำพูนและลำปาง ผู้เข้าประกวดก็จะได้เยือนโฉมนะครับความโดดเด่นของจังหวัดลำพูน ในเรื่องของประวัติศาสตร์ประเพณีวัฒนธรรมโดยเฉพาะวัดพระธาตุหริภุญชัยวรวิหารนะครับซึ่งเป็นอารามหลวงชั้นเอกนะครับเป็นพระธาตุที่วันหนึ่งมีบุคคลเข้าไป สักการะนะครับหลักพันคนนะครับ อีกแหล่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับในแต่ละวันก็จะมีผู้คนเข้าไปเที่ยวชมเป็นจำนวนมากนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะพาไปชมในเรื่องของการเกี่ยวกับหัตถกรรมทอผ้าหริภุญชัยนะครับเส้นทางสะพานขาวทาชมพูวัดป่าสัญญางหลวงก็เป็นวัดที่สวยงามหนึ่งในห้าของประเทศนะครับจะเห็นว่านี่แค่เบื้องต้นขณะนี้เนี่ยนะครับจังหวัดลำพูนเองก็มีกิจกรรมโคมแสนดวงนะครับมีกิจกรรมย้อมไฟนะครับตอนนี้ลำพูนสว่างทั้งเมืองนะครับโคมเป็นแสนดวงนะครับมี เรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะประวัติศาสตร์ก็เชื่อมโยงกับกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทางจังหวัดลำพูนเองก็มีความพร้อมนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณทางผู้เข้าประกวดทีมกองประกวดนะครับที่ให้โอกาสนะครับจังหวัดลำพูนได้เข้ามามีส่วนร่วมผมเชื่อว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะถูกถ่ายทอดนะครับภาพลักษณ์ของจังหวัดออกไปสู่สายตาประชาชนทั่วประเทศโดยผ่านทางสาวงามนะครับแล้วก็รอยยิ้มต่างๆชาวจังหวัดลำพูนตอนนี้ตื่นเต้นมากนะครับที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้เราเราอยากจะเป็นพื้นที่อย่างนี้ไปอีกหลายๆครั้งนะครับซึ่งทางท่านผู้ว่านะครับผู้บริหารท่านก็รู้สึกยินดีนะครับได้ฝากบอกมาว่าต้องขอบคุณจริงๆนะครับก็จังหวัดลำพูนรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับให้มาในช่วงธันวาที่เก็บตัวนี้เราและก็ชาวจังหวัดลำพูนทุกคนนะครับ พร้อมรับนะครับด้วยไมตรีจิตและยินดีอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ ผมและทีมงานนะครับก็จะกลับไปเตรียมการอย่างดียิ่งครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนนะครับในฐานะที่ผมเป็นคนลำพูนเนี่ยก็รู้สึกดีใจแทนนะครับที่จังหวัดลำพูนดินแดนที่เต็มไปด้วยความงดงามของอารยธรรมจะมีโอกาสได้ต้อนรับผู้เข้าประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความพร้อมไม่แพ้กันก็คือลำปางนะครับท่านคมกฤษครับตอนนี้จังหวัดลำปางมีความพร้อมในการต้อนรับผู้เข้าประกวดยังไงบ้างครับ
ครับผมก่อนอื่นต้องกราบเรียนท่าน นายกนะครับสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดลำปางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางแขกผู้มีเกียรติรวมทั้งสื่อมวลชนนะครับก็จังหวัดลำปางก็เป็นหนึ่งในอาณาจักรล้านนานะครับแต่อายุจะมากกว่าเชียงใหม่สักหน่อยนะครับเชียงใหม่เขาเจ็ดร้อยแต่ลำปาง หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับ ลำปางนี่ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับอันนี้ลำปางเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยก็มีชื่อนะครับมีตำนานนะครับมีตำนานเนี่ยคือตำนานวัด วัด วัดศรีศรีล้อมนะครับตำนานวัดศรีล้อมเนี่ยเขาบอกว่าลำปางเนี่ยเดิมที่เดิมทีเนี่ยชื่อเมืองกุกุตตนครนะครับกุกุตตนครเนี่ยแปลว่าไก่ นะครับอันนี้จังหวัดลำปางเนี่ยส่วนหนึ่งสัญลักษณ์จังหวัดลำปางจะเป็นรูปไก่ขาวนะครับส่วนหนึ่งนะแล้วก็อีกตำนานหนึ่งคือตำนานจามเทวีวงศ์นะครับเขาบอกว่าพระนางจามเทวีเนี่ยก็คือมีพระโอรสสององค์นะครับองค์หนึ่งก็คือเป็นองค์โตเป็นแฝด
ครับ
ก็ให้ครองนคร คีรีพุนชัยนะครับก็อีกองค์หนึ่งก็เมื่อสร้างเมืองใหม่นะครับสร้างเมืองใหม่ที่ลำปางนะครับให้พระโอรสอีกองค์หนึ่งที่เป็นแฝด เนาะแฝดน้องนะครับมาครองเมืองก็คือชื่อเมือง เมืองเขลางนครนะครับนะครับแล้วก็สร้างเมืองเขลางนครแล้วเนี่ยก็คือเจ้าเมืองเขลางนครเนี่ยก็สร้างเมืองให้กับแม่อีกก็คือให้พระนางจามเทวีนะครับก็คือชื่อเมืองอารัมพางนครแต่สองเมืองนี้ก็คือติดกันนะติดกันคนก็เลยเรียกชื่อว่านครอารัมปะนคร นครเขลางอาลัมพางนะครับหลังจากนั้นเพี้ยนไปเพี้ยนมาก่อนไปก่อนมาก็เหลือนครลำปางนะครับหลังจากชื่อแรกนี่ชื่อกุฏกุฏตะนครนะครับที่แปลว่าไก่นะครับก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เขาบอกว่าตำนาน ตำนานพระธาตุลำปางหลวงนะครับเขาก็บอกว่ามีชาวชาวละรั้วนะครับชาวรั้วเนี่ยก็คือไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะไปไปทำบุญนะครับแล้วก็เอาของสามสิ่งไปก็คือหนึ่งน้ำผึ้งนะครับแล้วก็เอามะพร้าวไปนะครับแล้วก็มะตูมนะครับเอาไปสามอย่างไปถวายพระพุทธเจ้านะครับอย่างละสี่แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเมืองเมืองนี้อีกหน่อยจะมีพระพระบรมสารีริกธาตุมา มา ประดิษฐานอยู่ที่ลำปางสุดท้ายก็คือมีพระธาตุมาอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับแล้วก็วัดพระธาตุลำปางหลวงเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางก็คือจะมีไก่ขาวกับพระธาตุลำปางหลวงนะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าเมือง ล้ว ล้วกรลำปางนะครับก็ชื่อชื่อเดิมอีกชื่อหนึ่งจะชื่อว่าล้วกรลำปางนะครับแล้วก็ก่อนมาเป็นละกรลำปางแล้วสุดท้ายก็คือทั้งสามชื่อนะครับมาสุดท้ายมาจบที่นครลำปางนะครับแต่เดิมเนี่ยภาคเหนือเนี่ยจะมีชื่อนครเนี่ยอยู่สองจังหวัดก็คือนครสวรรค์กับนครลำปางครับเดิมทีเราก็คือเหมือนนครสวรรค์เนี่ยก็คือชื่อนครลำปางอันนี้นครลำปางหลังจากที่ออกกฎหมายเป็นประกาศนะครับก็คือมันก็หลุดไปคำว่านครก็คือเหลือจังหวัดลำปางอันนี้ภาคเหนือก็เลยเหลือเฉพาะนครสวรรค์ที่ยังมีนครแต่เดิมทีนครลำปางก็คือชื่อนครนะครับแต่ออกเป็นกฎหมายก็คือถ้อยคำหลุดไปก็เหลือเฉพาะลำปางอย่างเดียวนะครับอันนี้พื้นฐานนะก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนครลำปางอย่างที่บอกอ่ะพันสามร้อยปีชื่อเราก็มีหลายชื่อนะหลายตำนานนะก็คือเราก็พร้อมนะครับพร้อมทั้งส่วนราชการแล้วก็ภาคเอกชนก็คือเราก็ได้คุยกันมาตลอดเพราะว่าส่วนราชการเนี่ยประธานหอการค้าจังหวัดลำปางท่านก็มาด้วยครับนั่งอยู่ตรงข้างล่างครับนะครับเชิญแนะนำยืนตัวหน่อยครับนะครับ
ครับ เสียงปรบมือให้ด้วยครับ
คือท่านประธานหอการค้าก็คือร่วมกับภาคเอกชนทั้งหมดเนี่ยก็ยินดีสนับสนุนนะครับก็คือจะมาเก็บตัวที่ลำปางสองวันก็คือเราก็มีสถานที่จะพาไปท่องเที่ยวแล้วครับแล้วก็จำนวนมากก็คือที่เตรียมไว้นะตอนนี้เดี๋ยวคงจะนำเสนอรอบสองนะครับประมาณสิบแปดที่นะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนะครับอันนี้รอบแรกก็
ครับ ครับ
ขอเท่านี้ก่อนครับผมครับ
โอ้โหสิบแปดที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นปรบมือให้กับความพร้อมของลำปางด้วยนะครับสื่อมวลชนก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยว่า สิบแปด ที่จะมีที่ไหนบ้างรวมไปถึงใน Facebook นางสาวไทย Miss Thailand ด้วยนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับตอนนี้ชาวเชียงใหม่ตื่นเต้นไหมครับกับการต้อนรับผู้เข้าประกวดนางสาวไทยนะครับ
ครับตื่นเต้นมากครับที่หลังจากที่ได้รับทราบว่าทางสมาคมและก็ทางกองจัดประกวดที่จะจัดที่เชียงใหม่ ทางดรหนุ่มก็ได้วางแผนและก็การร่วมกันในการที่จะเตรียมการรองรับนะครับส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้เรามีหวังว่าการดำเนินงานที่ หลังโควิดนะฮะที่เราเตรียมเตรียมพร้อมว่าเทศกาลลอยกระทงก็ดีเทศกาล ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเจอสาวงามด้วยเราก็จะทำให้เมืองของเราเนี่ยมีความเสน่ห์ สิ่งที่หลงไหลมากที่สุดคือ ประชาชนนะครับที่รอเฝ้าอยู่แล้วก็รอการที่จะนำความสำเร็จเรื่องวัฒนธรรมประเพณีจากการที่ทาง กองประกวดจัดบอกว่าถ้าเราได้เป็น เมืองแห่งสง่างามทางวัฒนธรรมแล้วเราจะอยู่คู่กับเมืองไทยอย่างไรบ้างและความรักความผูกพันสิ่งนี้เชียงใหม่เรายืนยงเรื่องเสน่ห์ของความวัฒนธรรมประเพณีต่างๆเราจะอนุรักษ์และจะสืบทอดเราจะขอให้ชาวเชียงใหม่แต่งชุดพื้นเมืองรองรับในวันประกวดนั้นด้วยครับก็ขออนุญาตแจ้งข่าวดีกับให้สื่อมวลชนว่าถ้าท่านไป ร่วมกับกองประกวดแล้วจะไม่ผิดหวังในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่คือเสน่ห์เบื้องต้นของทั้ง สาม จังหวัดนะครับ ซึ่งทั้ง สาม จังหวัดก็จะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในช่วงท้ายของงานแถลงข่าวขอเสียงปรบมือให้กับเชียงใหม่ลำพูนและลำปางด้วยนะครับ ขอขอบคุณทั้ง สาม ท่านเลยนะครับ ติดตามกิจกรรมดีๆ